คุณผู้ชมครับ ตึงหมดสระเลย เห็นไหมฮะ บัวลอง ซ้ำตมเอ้ยไม่ใช่สมตำสำตมนะฮะหรือว่าภาษาเขมรบ้านผมก็โบะละห้องเนาะ ซีกนา
ส้มตำเจ๊อุ
โซน
ขายได้วันเดียววันที่สอง
ยังไงนะ ก็เปิดถ้าเปิดนี่ต้องจองคิวนะฮะส้มตำออนไลน์ค่ะส่วนนี้ก็คอหมูย่างหมูอะไรนะหมูสันคอใช่ไหม นี่ย่างไฟเตาถ่านเตาบ้านๆนะครับ
บอกมามากินส้มต
น้ำลายไหลเลยนะครับ ตึงหมดสระ
มาเด้ออันนี้มันขึ้นเองนะปาน สวยด้วย
ดูสิครับ เฮ้ย น่ากินแต่คอพลั่วเนี่ย อโย
เอ๊ะ เอ๊ะไทย
ร้อนร้อน กระดาวดาวร้อนอร่อย อร่อยมากครับ
ครับแต่น้ำประปานะ
ยังไง
น้ำปลา
ไข่
อ๋อ
ำอ๋อ คนถ่ายรูปก็ได้
ให้มันน่ากินตรงนี้แหละตรงที่หั่นนี่แหละ
เดี๋ยวชิมมันก่อน
<laughs> ยังไงนะ
ค่ะลองมาต้มยำที่นี่
อะไรลูกค้าเลาะนะ